ครับสวัสดีครับผมน้าแปง Loh Fishing Channel ครับก็ อวยพรปีใหม่ปีหกสี่แล้วนะฮะก็ขอให้นะนะทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะฮะแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายใดๆทั้งปวงนะครับ มีเงินทองเหลือกินเหลือใช้นะครับผม แล้วก็คิดสิ่งใดให้สมประสงค์นะครับสมหวังทุกประการนะครับผมแล้วก็ ออกตกปลาทริปไหนก็ขอให้รอดแห้วทุกทริปไปนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ปีหกสี่ครับผมสวัสดีครับ หลุดนะฮะ น้ำขุ่นเลยนะโอ้โหหลุดนะฮะกัดแล้วคุดนะโอ้โหงัดไม่ขึ้นฮะ หลุดเลยเสียดายมาก โอ้โหตีตั้งนานกว่าจะกัด โอ้วิ่งครับตัวนี้วิ่งนะ เย้สำเร็จแล้วครับ ปลาช่อนนะก็ดี สามจุดห้า กรัมนะครับผม สวยงามเลยย้อนแสงไหมเดี๋ยว อ่ะ นี่ฮะ ก็ไม่ถึงโลนะแต่ก็ไซส์สวยฮะเก็บกลับบ้านได้ฮะได้มื้อเย็นแล้ว ก็ดีดูดี สามจุดห้ากรัมครับ ครับก็มีเรื่องสำคัญบอกนานาก่อนจากอยู่สองเรื่องนะฮะก็คือ เรื่องแรกก็คือเอ่อ จะสังเกตเห็นว่า มันจะมีปลาที่มาฉวยผมเนี่ยจังๆเลยสองตัวนะฮะตัวแรกหลุด ตัวที่สองได้นะฮะ เอ่อมันได้จากการที่ผมตีตีเหยื่อลงไปในบริเวณที่เขาทอดแห เขาเหวี่ยงแหโคมโคมโคมนั่นแหละก็รอให้เขาเงียบสักพักหนึ่งให้พอเขาไปปุ๊บเราก็เหวี่ยงลงไปก็คือ ได้แต้มเลยนะฮะก็ตัวแรกก็หลุดไปตัวที่สองก็ได้ตัวนะฮะ อย่างที่สองที่ผมอยากจะบอกนานาก็คือเอ่อ หมายโล่งๆแบบนี้นะฮะผมไม่ได้หมายความว่าจะต้องเล่นเฉพาะกระดี่อย่างเดียวนะครับก็คือ เล่นได้ทุกเหยื่อตามที่นานาถนัดเลยฮะแต่ที่ผมเล่นกระดี่วันนี้ก็คือเอ่อก็ อยากจะเทสเหยื่อของตัวเองด้วยฮะแล้วก็เป็นความชอบส่วนตัวเนาะ ก็อยากจะให้นานาเห็นว่าเอ้ยกระดี่ดูดีนี่มันก็โอเคนะไม่ได้ขายของนะแล้วก็สุดท้ายนี้ก็คือถ้าสนใจสินค้านะฮะก็เข้าไปดูได้ใน shopee นะฮะชื่อร้าน Loh Fishing นะครับผมก็จะมีกระดี่ตัวนี้อยู่นะมี สองจุดห้า แล้วก็สามกรัมแล้วก็ สามจุดห้า กรัมนะครับผม ก็สุดท้ายนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ วันนี้ยากยากมากๆหมายยากหรือว่าคนไม่เก่งก็ไม่รู้